ลองนึกภาพดู คุณสมัครงาน สามสิบ ที่ ไม่มีใครรับ แม้แต่ เค เอฟ ซี ที่รับคนอื่นอีก ยี่สิบสาม คน แต่ไม่รับคุณ คนส่วนใหญ่พอถึงตรงนี้ก็เลิกแล้ว แต่ผู้ชายคนนี้ เขาชื่อว่าแจ็คหม่า แจ็คหม่าเกิดในครอบครัวธรรมดาไม่มีเส้น ไม่มีเงิน ไม่มีเทคโนโลยี แต่มีความดื้อและความเชื่อในตัวเอง เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านถึงสองครั้ง สมัครงาน เค เอฟ ซี ไม่รับ สมัครเป็นตำรวจไม่รับ ส่งใบสมัครฮาร์วาร์ดโดนปัดทิ้งสิบรอบ โดนบอกว่าคุณไม่เหมาะกับบริษัทเราเป็นสิบสิบครั้ง แต่เขากลับพูดว่า ผมแค่ต้องหาทางที่ใช่ของผมให้เจอ แล้ววันหนึ่ง เขาไปเที่ยวอเมริกา เจออินเทอร์เน็ต แล้วเขาก็คิดว่า นี่แหละของที่คนจีนยังไม่เข้าใจ แต่ต้องใช้ในอนาคต และเขากลับจีน เริ่มจากเว็บไซต์เล็กๆ ไม่มีคนลงทุนไม่มีใครเชื่อ แต่เขาไม่เลิก จนกลายเป็นอาลีบาบา จากคนที่ไม่มีใครรับเข้าทำงาน สู่การเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก และสร้างงานให้กับคนนับล้าน บทเรียนจาก อี พี นี้ อย่าให้คำว่าเขาไม่รับเรามากำหนดชีวิตเรา เพราะบางทีมันไม่ใช่เราไม่ดี แต่มันแค่เวทีนั้นไม่ใช่ของเรา และถ้าไม่มีเวทีให้ยืน ก็สร้างเวทีเองซะเลย